วัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับพืชคลุมดินอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีดอกสีม่วง หรือบางคนเขาเรียกว่าถั่วคุดซู หรือว่า Pueraria นะคะ พืชคลุมดินชนิดนี้นะคะ จะมีใบที่หนกดกแล้วก็หนามากๆด้วยค่ะ แต่เวลาการปลูกนี่คือมันจะเมล็ดจะงอกช้านิดนึง แต่เมื่องอกแล้วนะมันจะทนอยู่ได้หลายปีต่างจากตัวอื่นนะคะ จะเห็นดอกตรงนู้นนะคะเต็มไปหมดเลย ข้อดีนะคะ พืชชนิดนี้นะคะ สามารถนำมาเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยค่ะ นอกจากความชุ่มชื้นในดินที่เราปลูกแล้ว มีความชุ่มชื้นแล้วนะคะ นำมาเป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ฝักนะคะ จะคล้ายๆกับถั่วเขียวค่ะ นะคะ ฝักนี้จะมีความคล้ายกับถั่วเขียวมากเลยค่ะ แล้วก็คลุมดินได้ดี มีความชุ่มชื้นสูงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่เหมาะแก่การปลูกไว้คลุมหน้าดิน โดยเฉพาะสวนยางพาราที่มีอายุ หนึ่ง ปีถึง หก ปีค่ะ เหมาะที่จะนำไปปลูกมากๆเลยค่ะ อันนี้ฝักนะคะ ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวรอ รอเวลาที่ว่ามันสุกอีกสักเดือนกว่าๆ หรือว่าสองเดือนก็จะสุกแล้วค่ะ น่าปลูกมากเลยค่ะ พืชคลุมดินชนิดนี้นะคะ ถั่วคุดซูค่ะ